สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ ผมเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยอุทยานแห่งชาติที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก วันนี้จะมาทำการสอนนะครับ การทำ CPR และการใช้เครื่อง AED ครับ หลักการในการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะให้การช่วยเหลือนะครับ คือนะครับ4 side up 5 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับป้องกันตัวเองนะครับ ข้อ 2 พื้นที่ปลอดภัย 3 กลไกการบาดเจ็บ 4 จำนวนผู้บาดเจ็บ 5 ขอความช่วยเหลือนะครับ 5 ข้อนี้นะครับสำคัญทั้งหมดนะครับ พยายามประเมินให้เด็ดขาดนะครับ ให้จำ นะครับจำให้ได้นะครับ ให้ปลอดภัยต่อตัวเราและ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ครับในการขั้นตอนการทำ CPR นะครับ ในกรณีนะครับ ผู้ป่วยหมดสตินะครับ ให้เรานะครับทำการประเมินนะครับ ประเมินก่อนเลยนะครับ ให้ปลอดภัยก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอันตรายกับเราไหมเกิดหรือผู้ป่วยไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยสถานที่ปลอดภัยนะครับ เราเข้ามา บริเวณไหล่นะครับปลุกเรียกนะครับ คุณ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  ไม่มีการตอบสนองต่อเสียงเรียกนะครับ ให้เราทำการนะครับ จับชีพจรดูนะครับ จับชีพจรโดยการวางบริเวณคอนะครับ เสร็จแล้วลูดเข้ามาหาตัวนะครับ จับชีพจรไม่เกิน10วินะครับ จับชีพจรไม่เกิน10วิไม่มีชีพจร หลังจากนั้นเราจะเข้าขั้นตอนการขอความช่วยเหลือนะครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยโทร169อีกทีและนำเครื่อง AED มาด้วยครับ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับ สิ้นเสียงขอความช่วยเหลือนะครับ ให้เรามาทำการ CPR นะครับก่อนอื่นเลยสิ่งแรกนะครับ เราจะหาจุดที่เราจะต้องทำการ CPR นะครับ คือวาดจุดตัดนะครับ เส้นที่1นะครับ วาดตั้งแต่ลูกกระเดือกนะครับลูดลงมา ยาวจนถึงสะดือนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับราวนม อีกหนึ่งฝั่งไปหาอีกหนึ่งฝั่งนะครับ จุดตัดอยู่บริเวณไหนนะครับ เอาส้นมือนะครับ วาง อีกมือหนึ่งนะครับ ประสานกำให้แน่นนะครับแหงนมือขึ้นนิดนึงนะครับเสร็จแล้ววิธีการนับนะครับ1และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30 30เสร็จเราสลับกับการเป่าปาก2ครั้งนะครับ คือการเติมอากาศเข้าไปนะครับ คือการเอาสันมือวางนะครับบริเวณหน้าผากบีบจมูกเชยคางขึ้นนะครับ เป่าปากลากยาวๆ2ครั้ง หลังจากทำการเป่าปากไป2ครั้งนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการ CPR ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ30 แล้วก็วนกลับมาเป่าปาก2ครั้งเหมือนเดิมครับ สำหรับการทำ CPR นะครับ เราจะปั๊มทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ สลับกับการเป่าปาก2ครั้งนะครับ เราทำไปนะครับ จนครบ5รอบนะครับทำไปนะครับสลับ5รอบเสร็จแล้วเรามาทำการเช็คชีพจรนะครับ เช็คดูว่าชีพจรเขากลับมาเต้นหรือยังนะครับสำหรับการอัตราความเร็วนะครับ การทำ CPR ความเร็ว 100 ถึง 120 ครั้งนะครับต่อนาที ความลึก 5-6 เซนนะครับ วิธีการปั๊มนะครับ เราปั๊มกดลงให้สุดนะครับ ขึ้นให้สุดนะครับ มือห้ามหลุดออกจากตำแหน่งบริเวณที่เรากดหน้าอกนะครับ ห้ามเลยขึ้นมานะครับ ให้กดลงไปลงให้สุดนะครับ ขึ้นให้สุด มือห้ามลอยขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สำหรับการทำ CPR นะครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับเมื่อเครื่อง AED มาถึงนะครับเราสามารถเปิดเครื่องใช้ได้เลยครับ โดยวิธีการนำเอาแผ่น
เครื่องพร้อมใช้งาน
แปะบนหัวไหล่
เสียบสายไฟแผ่นนำไฟฟ้า
ขวา ของผู้ป่วยครับ
ตั้งสติไว้
รบกวนการ CPR ให้น้อยสุดเลยครับผม
ตรวจสอบการตอบสนองของผู้ป่วย โทรขอความช่วยเหลือ
โดยแกะ แผ่นออกครับ
เปิดทางเดินหายใจ ตรวจสอบการหายใจ
ไหปลาร้าด้านบนครับใต้ไหปลาร้า
เสียบสายไฟแผ่นนำไฟฟ้า
อีกแผ่นก็
เสียบสายไฟแผ่นนำไฟฟ้า
ซี่โครงซ้ายครับผม แกะนะครับ
เสียบสายไฟแผ่นนำไฟฟ้า
เสร็จแล้วเราเอาปลั๊กเสียบ
เสียบสายไฟแผ่นนำไฟฟ้า ถ้าเป็นคนไข้เด็กให้กดปุ่มสำหรับเด็ก
เสร็จแล้วเราฟังเครื่องครับ ว่าเครื่องแนะนำให้ทำอะไร
ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วยขณะทำการวิเคราะห์
ถ้าเป็นเด็กก็กดปุ่มเด็กครับผม
ไม่แนะนำให้ช็อก เริ่มทำ CPR กดให้ตรงกับเสียง
กด CPR ให้ตรงกับเสียงครับ ที่ ทำการ CPR อยู่นะครับ ถ้าเครื่องแนะนำให้ไม่สะบัดผู้ป่วยเราต้องบอกคนที่ CPR ห้ามสะบัดผู้ป่วยครับ แล้วก็ ถ้าเครื่องแนะนำให้ทำการช็อก เราต้องออกคำสั่งบอกตัวเองนะครับฉันถอย คุณถอยทุกคนถอยครับแล้วก็หว่านล้อม ดูรอบข้างครับว่าปลอดภัยแล้วก็กด ปุ่มช็อกนะครับ
หยุดทำ CPR
ทำ CPR ครับ
ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วยขณะทำการวิเคราะห์
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยนะครับ
แนะนำให้ทำการช็อก
ฉันถอยคุณถอยทุกคนถอยนะครับ
ห้ามแตะต้องตัวผู้ป่วย
กดช็อกครับ
กดปุ่มช็อคที่มีไฟกระพริบผู้ป่วยได้รับการช็อก เริ่มทำ CPR กดให้ตรงกับเสียง
ทำ CPR ต่อครับ ทีนี้เราก็ทำ CPR ต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ฟังเครื่องว่าเครื่องแนะนำให้ทำอะไรครับผม ป่วยมีสติหรือมีชีพจรแล้ว เราจะทำการจัดท่าพักฟื้นให้ผู้ป่วยนอนแบบท่าสบายครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออก ไม่ต้องแกะแผ่นนำไฟฟ้าออกนะครับ ถ้าผู้ป่วย กลับมา ไม่มีชีพจรหรือว่ามีสติ เราสามารถ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานต่อได้เลย ครับ
เครื่องพร้อมใช้งาน
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการสอน CPR และการใช้เครื่อง AED ครับหวังว่าพี่ๆน้องๆคงได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ